สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีวิธีทำให้ Monstera ใบใหญ่ มีแฉกสวยสมกับเป็นราชินีใบไม้เลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ มารู้จักน้องก่อนเลยค่ะ สำหรับ Monstera เนี่ยนะคะ จะมีถิ่นกำเนิดนะคะ จากทวีปอเมริกากลาง อยู่ในเขตร้อนชื้น พบได้ตามป่าดิบชื้นนะคะ รูปร่างของใบที่เป็นเอกลักษณ์จะมีความสวยงามโดดเด่น ใครเห็นแล้วก็จดที่หลงไหลไม่ได้ จนได้รับฉายาว่าราชินีใบไม้นะคะ ลำต้นของ Monstera เนี่ยมีสองแบบค่ะ คือแบบข้อสั้นแล้วก็ข้อยาว ข้อสั้นเนี่ยก็เช่น Monstera ไจแอนท์ซึ่งจะโตช้า ส่วนต้นนี้ของคุณยายนะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ดูที่ข้อค่ะ ข้อที่ต้นเนี่ยค่ะ Monstera ของคุณยายนี่คือ Monstera บอนซิกาน่านะคะ ซึ่งจะมีข้อเนี่ยค่ะ นะคะ ข้อจะยาวนะคะ กว่า Monstera ไจแอนท์นะคะ ใบสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โค้ชใบนี้เห็นชัดไหมคะ เห็นใบนี้ชัดไหมคะ อ่า เป็นรูปหัวใจค่ะ มีแฉกแล้วก็รูที่ใบ เห็นไหมคะ แฉกนี่ค่ะ แล้วก็มีรูค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกใบของคุณยายเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณยาย อันนี้ให้ดูใบนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่มือคุณยายใช่ไหมคะ นี่ขนาดของใบค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีแฉก มีรูสวยงามมากเลยนะคะ เคล็ดลับของคุณยายก็คือให้เขาเลื้อยค่ะ พันต้นไม้ใหญ่ ต้นนี้เป็นต้นมะม่วงค่ะ เมื่อน้องเลื้อยพันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นก็จะมีความสมบูรณ์ค่ะ เมื่อต้นสมบูรณ์เนี่ย ใบก็จะใหญ่ค่ะ ขอบใบก็จะมีรอยหยักลึกเป็นแฉก ซึ่งถ้าเป็นตอนแรกนะคะ ที่ปลูกใหม่ๆเนี่ย ใบเขาจะไม่มีแฉกค่ะ อันนี้เป็น เป็นร่างสุดท้าย เดี๋ยวคุณยายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกๆนะคะ จะไม่มี ไม่มีรู ไม่มีแฉกเลยค่ะ แต่อันนี้เป็น เป็นร่างสองแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มมีรูแล้วค่ะ แต่อันนี้เป็น เป็นร่างสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะมีทั้งรอยหยักนะคะ เป็นแฉก แล้วก็มี อ่า รูนะคะ อันนี้คือโตเต็มที่แล้วค่ะ ดูได้หลายๆใบเลยค่ะของคุณยาย เนี่ยค่ะ ทุกใบเนี่ยค่ะ เป็นใบร่างสุดท้ายแล้วค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็แฉกสวยงามมากเลยนะคะ นอกจากจะให้เลื้อยผ่านต้นไม้ใหญ่แล้วเนี่ย เขาก็ชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบแฉะ ต้นนี้คุณยายปลูกในกระถาง แล้วก็นำกระถางเนี่ยมาวางกับดินค่ะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ ตอนนี้รากน้องก็ชอนชัยลงดินแล้วค่ะ ได้รับความชื้นค่ะ แต่ไม่มีน้ำขัง ส่วนแดดก็ไม่ควรให้โดนแดดแรงเกินไป เพราะว่าใบจะไหม้ได้ แต่ต้องมีลมพัดผ่านนะคะ เห็นไหมคะ ไหวเนี่ยค่ะ ลมพัดผ่านค่ะ เย็นสบายเลยค่ะ ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ เราก็ได้ร่มเงาของต้นมะม่วงที่น้องเลื้อยอยู่ด้วย ก็จะเป็นร่มลำไหล ทั้งสามประเด็นนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้น้องใบใหญ่สวยแบบนี้ก็คือ ประเด็นแรกค่ะ ให้น้องเลื้อยขึ้นสูงค่ะ ถ้าท่านใดไม่มีต้นไม้ใหญ่ก็ทำเป็นหลักก็ได้ค่ะ ทำเป็นหลักให้น้องไต่ขึ้นไปก็ได้ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องความชื้นค่ะ น้องชอบความชื้นแต่อย่าให้น้ำขังแฉะ อันนี้ไม่ชอบนะคะ สามก็คือแดดรำไรค่ะ แดดอย่าแรงเกินไป แล้วก็มีลมพัดผ่านได้ดีค่ะ แค่นี้ค่ะ เคล็ดลับของคุณยายก็จะได้ Monstera ที่มีใบงดงามแบบนี้ค่ะ แบบของคุณยายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับต้นไม้สวยๆ และเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับต้นไม้ที่ใช้จริงๆค่ะ จากประสบการณ์นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ